สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้สปกช ได้มีการประชุมรายงานสถานการณ์ประจำวันจากส่วนหน้า ทั้งจากทีมสปกชส่วนหน้า แล้วก็ทีมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ทีมของ หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานของภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน้างานนะครับ ทั้งไฟฟ้า ทั้งประปา ทั้งกสทช ทุกภาคส่วนก็ได้มารายงานความคืบหน้ากันนะครับ ในโอกาสแรกก็เชิญท่านโฆษกครับ ได้ รายงานสถานการณ์ครับ
ครับ กับสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของผมขอขอรายงานประเด็นที่ประชาชนเนี่ยน่าจะมีความสนใจในช่วงปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่นกรณีเรื่องการอุดหนุนเยียวยานะครับอันดับแรกต้องกราบขออภัยนะครับในความไม่สะดวกในเบื้องต้นนะครับในการลงทะเบียนสำหรับการรับเงินเยียวยาเนื่องจากว่าในครั้งนี้นะครับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมีความต้องการที่จะให้เงินเนี่ยไปถึงมือพี่น้องประชาชนในระยะเวลาอันรวดเร็วที่สุดเนื่องจากว่าทราบว่ามันเป็นความจำเป็นครับที่หลังจากท่านผ่านเหตุร้ายมานะครับท่านก็จำเป็นที่จะต้องมาฟื้นฟูกลับสู่สภาวะปกติให้ได้เร็วที่สุดนะครับทางรัฐบาลจึงได้มีแนวทางในการเร่งดำเนินการอย่างไรก็ดีครับเมื่อมีนโยบายไปแล้วแต่ในส่วนของการปฏิบัติยังเกิดความติดติดขัดขัดข้องอยู่ในหลายประการนะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบข้อบังคับต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายนะครับดังนั้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับในที่ประชุมครม.นะครับจึงได้มีมตินะครับยกเว้นในบางกรณีอย่างเช่นในเรื่องของการทำประชาคมในพื้นที่จังหวัดสงขลาอันนี้ก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเข้าใจทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ไปถึงเจ้าหน้าที่ได้ทราบเป็นแนวทางปฏิบัติด้วยนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับ มติครม.นะครับได้มีการขอให้ยกเว้นนะครับมติครม.ที่มีการประชุมกันเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ซึ่งปรับปรุงมาจากมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของการที่ การจะขอรับเงินเยียวยาเนี่ยต้องผ่านการทำประชาคมก่อน โดยในครั้งนี้นะครับเป็นการ งดเว้นเป็นกรณีพิเศษเฉพาะคราวนะครับหมายความว่าในกรณีของสงขลาเนี่ยจะไม่ต้องดำเนินการทำประชาคม นอกจากนั้นนะครับทางปภ.ก็ได้มีระเบียบนะครับชี้แจงไปแล้วว่าในการเก็บเอกสารในครั้งนี้นะครับในการรวบรวมข้อมูลในครั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เอกสารนะครับสามารถใช้เลขบัตรประชาชนเท่านั้นก็เพียงพอนะครับแต่หากการดำเนินการยังเกิดความติดขัดล่าช้าก็ต้องกราบขออภัยและทางสปกชนะครับโดยท่านประธานนะครับก็ได้ให้ทางปภ.พิจารณาขยายเวลา ในการลงทะเบียนสำหรับผู้ประสบภัยที่จะรับเงินเยียวยาเนี่ยขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหมายความว่ายังมีเวลาในการดำเนินการพอสมควรนะครับอีกทั้งต้องกราบขออภัยนะครับที่เว็บไซต์ของปภ.ในการลงทะเบียนขณะนี้ยังยังล่มอยู่แต่ทางส่วนส่วนหลังเราเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ท่านประธานก็ได้กำชับแล้วก็ให้เร่งแก้ไขโดยเร็วนะครับทั้งนี้เนี่ยนน่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในวันนี้นะครับทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นนะครับในที่ประชุมก็ยังได้มีการเสนอนะครับให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นประปา ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคาดว่าวันนี้นะครับจ่ายน้ำจ่ายไฟได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ก็ยังมีความกังวลครับเมื่อวานท่านอาจจะเห็นข่าวท่านประธานบอกว่าอย่าให้เห็น บิลค่าน้ำค่าไฟนะอย่าไปส่งให้ชาวบ้านเขาต้องมีความกังวลใจนะก็มีประเด็นคำถามครับว่าการไม่ส่งบิลเนี่ยเป็นการชะลอหรือเป็นการยกเว้นนะครับดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับทางการประปาส่วนภูมิภาคก็จะนำเรื่องเข้ามาเสนอครม.นะครับในการยกเว้นนะครับการเก็บค่าน้ำค่าไฟนะครับในพื้นที่หาดใหญ่เป็นเวลาสามเดือนสามรอบบิลนะครับก็คือ พฤศจิกาธันวาจนถึงมกรานะครับส่วนในบางพื้นที่นะครับส่วนในบางพื้นที่ก็จะงดเว้นการเก็บอีกเป็นเวลาสองรอบบิลนะครับซึ่งหลังจากที่เข้าที่ประชุมครม.แล้วผลการดำเนินการเป็นอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบในวาระถัดไปนะครับและค่าไฟก็น่าจะตามมาในโอกาสเดียวกันด้วยนะครับส่วนต่อไปครับในส่วนของการดำเนินการในส่วนอื่นๆขอเชิญท่านรัชดาธนาดิเรกครับ
ค่ะ ขอเริ่มด้วยเรื่องของความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยาก่อนเลยนะคะ สองวันได้ดำเนินการไปเยอะแล้วนะคะ ขอตัวเลขเลยค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองธันวาคมนะคะ ทางรัฐบาลได้โอนเงินเข้าไปยังบัญชีพี่น้องประชาชนแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็นเงิน หนึ่งพันแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ในจำนวนที่โอนไปแล้วเนี่ยยังมีที่ไปไม่ถึงก็คือ บางส่วน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนนั้นไม่ได้ผูกกับพร้อมเพย์นะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลก็ขอย้ำอีกทีว่าเมื่อท่านไปดำเนินการผูกกับพร้อมเพย์แล้วทางออมสินก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีทีเดียว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะโอนต่อค่ะ ตัวเลขจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยค่ะคาดว่าจะโอนให้ถึงจำนวนครัวเรือน หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนคิดเป็นวงเงิน ห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านหกแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะคะแบ่งเป็นสี่จังหวัดค่ะถ้าดูที่สงขลาเป็นหลักเนี่ยก็จะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนนะคะปัตตานี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือนสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนและที่ยะลา สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะก็เชื่อว่าจากนี้ไปจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะด้วยการปลดล็อกกฎระเบียบแล้วก็การเน้นย้ำในเรื่องวิธีการที่ขอให้ทำให้สะดวกที่สุดไม่เป็นภาระกับประชาชนรวมถึงทางธนาคารออมสินเองก็ระดมเจ้าหน้าที่มา คีย์ตัวเลขเพื่อกระจายเงินเข้าสู่บัญชีให้ได้มากที่สุดนะคะ เรื่องที่สองคือ ประปาและน้ำไฟรวมถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างที่โฆษกสิริพงษ์ได้พูดไปแล้วนะคะสำหรับน้ำไฟเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมทุกพื้นที่แต่อาจจะมีจุดย่อยๆอย่างกรณีน้ำประปาบ้านเรือนที่อยู่พื้นที่ใกล้ สะพานอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าท่อประปาที่อยู่ตามคอสะพานมันมีการชำรุดนะคะตรงนี้ทางการประปาก็จะเร่งเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแล้วเช่นเดียวกับทางไฟฟ้าในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยในหาดใหญ่จะมีอีกจุดเล็กๆประมาณ ห้าพัน ครัวเรือนที่กระจายกันอยู่ที่ยังไม่สามารถจ่ายไฟให้ได้ ไม่ใช่ว่าการไฟฟ้าไม่พร้อมนะคะแต่ปัญหาที่มันทำให้ไฟไปไม่ถึงก็เพราะว่าหนึ่ง บ้านปิดนะคะสองที่บ้านน่ะระบบไฟฟ้ามีความเสียหายต้องซ่อมใหญ่อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาซึ่งการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคก็จะเข้าไปดำเนินการดูแลให้หรือว่าบางส่วนเบรกเกอร์เสียอันนี้ก็ซ่อมได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้น ห้าพัน ครัวเรือนที่ไฟยังไปไม่ถึงก็ขอเวลานิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนค่ะ ส่วนกสทช.นะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้แจ้งมาว่าณเวลานี้เนี่ย cover เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกำจัดขยะค่ะอย่างที่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และเป็นวาระที่บูรณาการกันทุกภาคส่วนนะคะทางทหารเองก็ บูรณาการในเรื่องของกำลังคนร่วมกับอาสาสมัครของอาสารักษาดินแดนและอาสาสมัครของพี่น้องประชาชนก็กระจายอยู่ในสี่โซนส่วนอบจนะคะเขาก็จะดูแลในเรื่องของตรอกซอกซอยเล็กๆทหารก็จะดูในเรื่องของถนนพื้นที่สาธารณะในภาพกว้างซึ่งก็ดำเนินการทำกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อาจจะมีคำถามว่า บางพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของอบจ มีคนบอกว่าเอ๊ะเก็บขยะจริงหรือเปล่าต้องเรียนอย่างนี้นะคะกระบวนการการเก็บขยะเนี่ยเมื่อมันเริ่มจากที่บ้านทำความสะอาดบ้านเอาขยะออกมาไว้หน้าบ้านก็จะต้องเข็นเอาขยะตรงนี้ไปไว้ที่หน้าปากซอยเพื่อให้ทหารมาขนไป นั่นคือ ทำทำสำเร็จในรอบที่หนึ่งแต่เมื่อสมมุติทำความสะอาดในตรอกซอกซอยตอนเช้า ทำความสะอาดไปแล้วแต่ในตอนเย็นหรือตอนค่ำพี่น้องประชาชนก็อาจจะมีขยะมาเพิ่มเติมอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะมีความเข้าใจไปว่าเอ๊ะยังไม่ได้มีการกวาดขยะออกไปเพื่อไปรวมศูนย์หรือเปล่ามันไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะคะอย่างไรก็ตามเราก็จะทำงานสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนให้ให้เข้าใจในเรื่องของระบบการเก็บขยะแล้วก็ไม่ได้ย่อท้อในเรื่องการดำเนินงานในประเด็นนี้แต่อย่างใดค่ะขอภาพให้เห็นนะคะ อย่างกรณีของอุโมงค์กัลยาณมิตรที่เมื่อวานนี้ขยะเยอะมากเลยนะคะยังมีน้ำท่วมขังแต่ว่าเมื่อคืนนี้ทางทหารรายงานมาว่า สะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดให้การจราจร เ, เกิดขึ้นได้ไม่เป็นอุปสรรคแล้ว ภาพต่อมาค่ะ ก็ในภาพรวมนะคะถ้า เราทางศูนย์ของเราก็ได้รับการรายงานว่ามีการคลี่คลายสถานการณ์ขยะไปอย่างมากรวมถึงการเคลื่อนย้ายรถนะคะมาถึงเรื่องของจราจรแล้วกันค่ะ เรื่องของ จราจรนะคะวันนี้ในส่วนที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานมาเนี่ยมียอดตรวจสอบแล้วห้าร้อยสิบสามคันติดต่อเจ้าของแล้วได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคันย้ายรถแล้วแปดสิบสี่คันนะคะติดต่อเจ้าของไม่ได้แปดสิบหกคันอยู่ระหว่างการดำเนินการค้นหาเบอร์โทรศัพท์เจ้าของรถสี่ร้อย สามร้อยสี่สิบสามคันค่ะซึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่รับฟังการแถลงข่าววันนี้ถ้าอยากถามว่าติดตามว่ารถอยู่ไหนนะคะก็หมายเลขของทางตำรวจได้เลยนะคะหนึ่งเเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือว่าของกรมการขนส่งทางบกคือ หนึ่งห้าแปดสี่ นะคะ ในภาพรวมของการจราจรเนี่ยทางตำรวจได้ขนย้ายรถที่จอดกีดขวางเส้นทางคมนาคมออกไปแล้ว แต่ก็อาจจะยังเหลืออยู่บ้างบริเวณไหล่ถนนนะคะ ก็ขอให้สบายใจในเรื่องของการจราจรนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของการสำรวจอาคารที่เสียหายทางกรมโยธามีความพร้อมแล้ว แล้วก็ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจอาคารว่ามีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า สำหรับประชาชนที่ต้องการจะแจ้งความต้องการให้เข้าสำรวจนะคะ โทรไปได้ที่หมายเลข หนึ่งห้าสามหนึ่ง ค่ะ ประกันสังคมนะคะ สำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบในช่วงเวลาสถานการณ์ที่ทุกภาคส่วนเดือดร้อนเช่นนี้ ทางประกันสังคมก็ได้แจ้งมาว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมยังไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงินสมทบนะคะ เพราะ ประกันสังคมจะขยายเวลาออกไป หก เดือนค่ะ นั่นคือในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าท่านต้องจ่ายเงินสมทบก็ไปจ่ายอีก หก เดือนข้างหน้าได้นะคะ ถ้าธันวาคมที่จะต้องจ่ายก็บวกไปอีก หก เดือนค่อยไปจ่าย เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ขยายเวลาการจ่ายเงินประกันสังคมเนี่ยนับตั้งแต่พฤศจิกายนถึงเมษายนปีหน้าให้ขยายแต่ละช่วงแต่ละครั้งไปได้อีก หก เดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและ ปัญหาที่ท่านมีความกังวลนะครับในเรื่องของ ความสะอาดนะครับเมื่อวานนี้นะครับครม.ก็ได้มีมตินะครับอนุมัติเงินห้าร้อยสามสิบล้านให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ไปใช้ในการดำเนินการเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับซึ่งเขาก็สามารถทำได้ในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการไปจ้างภาคเอกชนหรือว่าจะเป็นลักษณะของการจ้างเหมาบริการเพื่อมาร่วมช่วยให้การทำความสะอาดเนี่ยเป็นไปได้ตามไทม์ไลน์นะครับคือท่านนายกกำหนดเอาไว้ว่าเจ็ดวันประชาชนต้องเข้าอยู่ได้สิบสี่วัน หาดใหญ่ต้องสะอาดนะครับซึ่งในวันนี้ก็ได้รับการยืนยันว่ายังเป็นไปตามไทม์ไลน์อยู่นะครับส่วนประเด็นที่มีคำถามมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับ พิธีการศพของทางมุสลิมนะครับก็ต้องเรียนว่าทางสกปชสปกชส่วนหน้านะครับก็ได้แจ้งกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งในจังหวัดเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณาเรื่องสาเหตุการตายในกรณีที่ดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาไปก่อนที่จะมาส่งรายชื่อผู้เสียชีวิตกับทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ไม่มีการดำเนินการนำร่างขึ้นมาตรวจใหม่นะครับแต่จะเป็นใช้วิธีว่าให้มีกระบวนการในการยืนยันนะครับจากส่วนที่เกี่ยวข้องในชุมชนครับ
ครับ ก็นี่เป็นสรุปของการประชุมแล้วก็ได้มีการรายงานจากทุกภาคส่วนที่อยู่ส่วนหน้าก็ได้รายงานสถานการณ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันในรายวันนะครับในวันถัดไปก็จะมีรายงานให้ทราบอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ดีครับ เมื่อ วันที่หนึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด เพื่อที่จะ ดำเนินการถอดบทเรียนและเตรียมความพร้อมสำหรับรับมือ มหาภัยต่างๆที่ เราเชื่อว่า อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่าภัยครั้งนี้ไม่ใช่ภัยครั้งสุดท้าย ในประเทศนี้เกิดภัยมหาภัยต่างๆทั้งแผ่นดินไหว ทั้งน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั้งเหตุการณ์สึนามิ แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุภัยทั้งหลายหน่วยงานต่างๆได้ร่วมระดมกันให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่หลังจากนั้นแล้วเราไม่เคยมีการถอดบทเรียนหรือสรุปบทเรียนเลย เมื่อภัยครั้งใหม่มา เราก็ ใช้ทรัพยากรของภาครัฐในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นี่เป็นบทเรียนของประเทศนี้และผมเชื่อว่า ใน การแก้ไขปัญหาในระยะยาวเนี่ยมีความจำเป็น รัฐบาลนี้ ได้ ใส่ใจ และได้ให้ความสำคัญในการที่จะสรุปบทเรียนเพื่อที่จะ ให้ภัยครั้งนี้เป็นตำราเล่มใหญ่สำหรับ ภาครัฐในการที่จะดำเนินแก้ไขการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ เราเชื่อว่าประเทศนี้สามารถที่จะเผชิญกับ ภัยต่างๆและสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในอนาคตได้ดีกว่านี้ ท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็จะได้มีคณะกรรมการจากทุกหน่วยงานของ ราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมทั้งได้เชิญผู้เชี่ยวชาญใน ด้านต่างๆเข้ามาให้ ข้อคิดและให้บทเรียนได้เชิญภาคธุรกิจได้เชิญภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นทางประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาได้เชิญ อาจารย์เสรี สุภราทิตได้เชิญท่านอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาอาจารย์แก้วสรรอติโพธิเป็นต้นเพื่อที่จะเข้ามารวบรวมสรุปบทเรียนกันแล้วเพื่อที่จะวางแผนสำหรับการรับมือมหาภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมกับกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำนำเอาหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทาง บี ดี ไอ ไม่ว่าจะเป็น ดี จี เอ หรือหน่วยงานภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีก็จะนำเข้ามาแล้วก็มาวางแผนเพื่อที่จะทำให้ในอนาคตประเทศนี้มีเครื่องมือที่เพียงพอและเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการที่จะรับมือกับภัยตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุในเรื่องของการพยากรณ์อากาศเมื่อวานนี้ท่าน รัฐมนตรี ดี อี ก็ได้แถลงข่าวร่วมกับทางท่านโฆษกไปในเรื่องของการทำความร่วมมือกับทาง Tomorrow ไอ โอ ในการนำเอาเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัย ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศเข้ามาในเรื่องของการพยากรณ์อากาศจะมีการวางระบบในเรื่องของการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้เกิดความมั่นใจให้สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะเชื่อข้อมูลของภาครัฐ ในการ เกิดเหตุในการที่จะแจ้งเพื่อในการอพยพพี่น้องประชาชนก่อนที่จะเกิดเหตุเพียง ในเวลาที่เหมาะสมหรือเมื่อเกิดเหตุแล้วจะต้องมีการวางแผน บูรณาการในเรื่องของการช่วยคนทีมกู้ภัยแน่นอนครับในส่วนของภาครัฐในส่วนของปภ.เองกู้ภัยมีจำนวนไม่เพียงพอแล้วครับจำเป็นที่จะต้องสร้างทีมขึ้นมาเป็นทีมอาสา ทีมอาสาทั้งหมด จะต้องเข้ามาขึ้นทะเบียนกับทางปภ.และเมื่อมีเหตุปภ.ก็สามารถที่จะประสานงานกับทีมกู้ภัยที่เป็นเอกชนเข้ามาช่วยในการดำเนินการ ช่วยเหลือชีวิตและก็ช่วยเหลือในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน หลังจากนั้นในเรื่องของการเยียวยาวันนี้ pain point ที่สำคัญที่สุดที่กำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ก็คือ pain point ในเรื่องของการเยียวยาที่อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง รัฐบาลนี้กำลังจะเอาบทเรียนนี้ ไปแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง แก้ไขปัญหาในระบบราชการที่ติดขัดและมีปัญหาและมีเส้นทางที่ยาวนานและยุ่งยากสำหรับพี่น้องประชาชนก็จะเอาบทเรียนตรงนี้แหละครับไปสรุปบทเรียนและไปแก้ระเบียบทุกข้อไปแก้ไขกฎหมายทุกข้อที่มีความจำเป็นในการที่จะช่วยเหลือชีวิตของพี่น้องประชาชนและดำเนินการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รวดเร็วและ สร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด รัฐบาลนี้เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็พยายามที่จะใช้วิกฤตนี้ มาสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศในการที่จะสร้างระบบในการป้องกัน มหา ภัยหรืออุทกภัยหรือภัยต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตให้เป็นรูปธรรมและเป็นระบบมากกว่านี้
ค่ะรัฐมนตรีค่ะ ตอนนี้เริ่มมีเสียงสะท้อนของประชาชนนอกเขตพรกค่ะเขารู้สึกว่าเหลื่อมล้ำในการเยียวยา หกจุดสอง ล้าน ตรงนี้รัฐบาลจะมีการพิจารณาทบทวน